ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับนี่ วันนี้มาหาเห็ดอีกแล้วครับมาลองหาเดินเลาะหาครับเนี่ยครับตาม เนี่ยนะตามคันไร่พวกนี้ครับเนี่ย เขาก็ว่าข้ามมาดูฝั่งป่าฝั่งไร่นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เห็ดเดือนหกขึ้นครับ เดี๋ยวลองไปดูครับผม เมื่อวานก็ได้ไปต้มมาม่า <laughs> อร่อยครับอร่อยดีครับไปดูครับ ว่าจะเจอไหมครับวันนี้นี่ฝั่งนี้ ต้องมีสักดอกแล้วนะ ครับในสุดก็เจอแล้วครับ แล้วฝนก็ตกแล้วด้วย <laughs> ฝนลงเม็ดมาแล้วครับนี่ ดูเห็ด โอ้เห็ดบานแล้วครับนี่ นี่ครับ ดู เห็ดเน่าแล้วมั้งเนี่ยตรงนี้ นี่ครับ นู่นฝั่งนู้นก็มีครับนู่น นู่นขาวๆนู่นปลายมีดดอกหนึ่ง แล้วก็ตรง ฝั่งนี้นู่นครับนู่น ในป่านู่น เห็ดนู่นก็ดอกเห็ด มา จิ้มเลยครับฝนตกแล้ว จิ้มกันเลย โอ้โห น่าจะถอดเลยครับ ไม่น่าจะต้องจิ้ม ไปครับนี่ผมผ่าไล่ถอดเลยครับ ไม่น่าจะต้องจิ้มครับผมเห็ดบานแล้ว เห็ดบาน เห็ดมวยแล้วมั้งเนี่ย โอ้ นี่มวยนิดหน่อยครับผม ดอกนี้เอาลำบาก อยู่ข้างใน งามทั้งนั้น นี่ นี่ ไป เนี่ยเหมือนผมเห็นขาวๆแบบๆครับผมข้างหลัง เมื่อกี้ ใช่เห็นหรือเปล่า โว้ หลังไก่ป่าครับผม นี่ครับ ก็เขาฝักไปแล้วครับผม ไป ดูตรงนู้นครับเห็นไกลๆอยู่ดอกหนึ่ง นะครับขาวอนองจ้องเลยครับ ลึกซะด้วย ไม่ได้กรรไกรตัดกิ่งมาครับ โอ้ยหนามเกี่ยวหน้า นี่ครับ โอ้โห เหนียว ได้มาแล้ว ดอกถนัดเลยครับผมไป นี่ครับผม6-7 ดอกครับผมไป สะสมไปเรื่อยๆ มันแห้งแล้งเหลือเกินครับ อ๋อนั่นขาวๆครับเหมือนใช่ ใช่ครับผม ฮึบ โอ้โห 3 ดอก โอ้ตรงนู้นครับใต้ใบไม้ครับไม่รู้เห็ดอะไรครับเดี๋ยวต้องไปดูครับผม อันนี้ก่อน โอ้โห ถอนแล้วนะ สภาพนี้ นี่ครับ นี่ไปต้มเค็มได้ครับผม ไว้ตรงนี้ก่อนครับ ไว้ตรงนี้ก่อน นะอ๋อใบไม้ครับผม แหม เห็นขาวๆนึกว่าเห็ด เป็นใบไม้ครับ ไปได้มาเพิ่มอีก3 แต้ม นี่ครับ กลับเข้ามาในไร่แล้วครับผม นี่ ตรงนี้เป็นโคกที่ได้เห็ดตับเต่าเลยครับ ยังไม่มีโผล่ขึ้นมาเลย นี่ครับในไร่นี่ครับตามคันล็อกนี่ครับโคกเห็ดเยอะ นี่ตรงนี้ก็เป็นโคกเห็ดโคนครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นโคกเห็ดโคนแล้วก็ตรงเนิน ตรงนั่นไง ตรงเนินนั้นก็เป็นโคกเห็ดโคนครับที่ผมจิ้มไป ชุดที่แล้วที่ได้เยอะๆครับผม อะไรเนี่ยดอกเดียวเองเหรอ โคกนี้ผมจิ้มไปต้องหลายโลครับเนี่ยรอยผมจิ้มไป เมื่อชุดที่แล้วครับผมเนี่ยเนินเนี่ยทั้งเนินเลยครับ ที่ผมจิ้มไป ตอนเช้ามืดนะครับ ขึ้นอยู่ดอกเดียวโอ้โห โอ้เอ้ามีเห็ดหมกหมูด้วยครับ <laughs> นี่เห็ดหมกหมู นี่ดอกเดียวก็เอา นี่ครับโอ้ดอกสวยๆ ขึ้นดอกเดียวครับ ขึ้นน้อยแท้ ดอกเดียวก็ไม่เป็นไร เก็บเล็กผสมน้อยครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งหน่อยเพื่อเจอ ตรงนี้ก็โคกเห็ดครับผม เอาง่ายว่าทั้งคันล็อกนี่เลยครับ <laughs> โคกเห็ดหมดเลย <laughs> นี่ครับโคกเห็ดหมดเลยครับนี่ ไป นี่ครับเดี๋ยวเดินเลาะตามคันล็อกนี่ครับเพื่อเจอผึ้งสักรังหนึ่งครับ ผึ้งก็เยอะครับในนี้เป็นผึ้งวีครับเนี่ยเกาะตาม คันรั้วนี่ครับเพราะข้างนอกมันโล่งหมดแล้วครับ ไปเพื่อเจอ โอ้โห เจอจริงๆครับผม แต่ไม่ใช่มิ้นครับผมเป็นผึ้งหลวงครับผม โอ้ หลังนัดเลยครับ นั่น โอ้ หลังใหญ่ครับหลังใหญ่ครับเนี่ย โอ้โห หลังถนัดเลยอะ เข้าไปดูโคนต้น โคนต้นก็โคกเห็ดนะครับตรงนั้น นะครับ ดู โอ้หลังถนัดเลยครับแต่มัน ดูครับมันเกาะตรงนั้น ยังมองเห็นแสงทะลุอยู่ครับแสดงว่าเพิ่งมาเกาะ นี่ครับ โอ้หลังถนัดเลยครับเนี่ย <laughs> แจ๋วเฮ้ยโคนต้นเห็ดอะไรนะ เห็ดโคนหรือเห็ดเมาครับผม เป็นกระจุกเลยอ๋อเห็ดเมาครับ ไม่อยากเข้าไปใต้ต้นเยอะครับ โอ้ยนู่น อันนู้นน่าจะเห็ดโคนครับผมขาวๆตรงนู้นครับ เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โคกเห็ดจริงๆครับผม แจ๋ว เห็นแต่ไกลครับผม พึ่งเฝ้าเห็ด นะครับโอ้เห็ดโคนจริงๆที่แรกเห็นเห็ดตรงนี้ครับแต่เป็นเห็ดเมาครับเนี่ยใต้ต้น โอ้หลังสวยครับพึ่ง <laughs> เอาไว้ก่อนเอาเห็ดก่อน นี่ครับโอ้โห สองดอก โอ้ยนี่ล้มอยู่นี่ครับ โอ้ดอกงามๆดอกงามๆ แป๊บนึงครับ นี่ โอ้มันล้มอยู่ตรงนี้ครับผม เฮ้ย ล้มอยู่นี่กระจุกนึงครับ นั่น โอ้ดอกงามๆครับผม นะไม่ต้อง พิธีรีตองครับผมถอดเลย ดินแห้งๆอย่างนี้ ดอกบานๆอย่างนี้ นี่ครับ นี่โอ้ สวย นี่ต้องจิ้มหรือเปล่า โอ้มันโดนตัวกินแล้วครับ โอ้ โอ้ ดอกสวยๆครับผมนี่ โอ้แจ๋วแจ๋วพึ่งนำโชค <laughs> มาแล้วมันต้องขึ้นนี่ครับ ไปครับเนี่ยเดี๋ยวเดินเลาะในป่านะครับตรงนี้ก็โคกเห็ดทั้งนั้นนะครับ ไป เฮ้ยข้างหน้าขาวๆอ๋อกระป๋องกาแฟครับผม <laughs> หลอน นี่ ครับเห็นตรงนู้นขาวๆครับไม่รู้เห็ดอะไรครับผมแต่ทรงมันเหมือน โอ้ย มองไกลๆนะ อะไรอะ โอ้ เห็ดขอนไม้ครับผม นี่มองไกลๆนี่ก็เห็ดโคนครับผม ไป เดินมาเกือบเหยียบเลยครับนี่ เห็ดตับเต่าครับผมดอกสวยๆเลย นะครับดูฝูงนี้ นี่ ดูดิ ดูฝูงนี้ครับ นี่อีกฝูงหนึ่ง นี่ข้างล่างนี่ นะครับดอกสวยๆเลยครับ นี่ โอ้ ดอกสวยๆเลยครับเห็ดตับเต่า จริงๆเชื้อมันอยู่ฝั่งนู้นครับนั่น เชื้อมันอยู่ฝั่งนู้นครับเห็ดตับเต่าอะที่ผมเจอดอกใหญ่ๆมันอยู่ฝั่งนู้นครับ แต่นี้มันข้ามมาฝั่งนี้ได้ไง เนี่ยก็เชื้อมันลามมาครับ นะเดี๋ยวรอพ่อกับแม่กลับมาจากหนองบัวลำพูครับตอนนี้พ่อแม่ไปเที่ยวครับ <laughs> ไปเที่ยวหนองบัวลำพูครับ ไป ดูครับมันแห้งเหลือเกินครับผม เห็ดมันจะขึ้นไหมนี่ เดินมาจนจะสุดคันล็อกแล้วครับใกล้จะถึงรังผึ้งโพรงกับผึ้งมิ้น สองรังนั้นแล้วครับ ที่ไม่ได้ตีไป เดี๋ยวตรงนั้นก็มีโคกเห็ดครับผม ตรงนี้ก็โคกเห็ดครับเนี่ยโคกเห็ดตลอดเลย <laughs> โคกเห็ดตลอดครับผม มีแต่โคกเห็ดทั้งนั้น จะเจอไหมนะ น่าจะไม่ขึ้นแล้วหรือเปล่าเพราะทางนี้มันแห้งครับ มีในคลองเนี่ยแฉะอย่างเดียว ข้างบนมันดูเหมือนแห้ง ดูมันจะอยู่ไหมผึ้งมิ้น กับผึ้งโพรง โอ้ย นะครับตรงนี้ก็โคกเห็ด โอ้โห ดูครับ มิ้นเหมือนมันขยายหลังเลยครับดู รังใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆต้องเอาบันไดมาเอานะถ้าจะมาเอาหลังนี้ครับ นี่แล้วผึ้งโพรงอยู่ไหม หนีไปยัง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ยังอยู่ครับผม ยังบินงงแงงงงแงงงแงอยู่ นะครับ บินงงแงโอ้มันตอมครับผมไปดีกว่านี่ หาเห็ดต่อครับผม นี่ครับเจออีกหลังหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นมิ้นท์ครับผม ช่องก็เข้าให้ดูใกล้ๆครับผม นี่ รังสวยๆ รังงามๆนะครับรังนี้ ไป นี่ครับให้ดูสภาพหมาย <laughs> ให้ดูสภาพ ป่าครับผม แล้วมันจะเจอไหมแห้งๆเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองแบบ เปิดกล้องไปยาวๆเลยครับ ลองดูว่าจะเจอไหม ไป โอ้ โห โอ้เจอเหมือนกันครับผม นี่ ครับ ครับ นู่น นู่น นู่นครับ นู่นแอบอยู่ใต้ใบไม้นู่น ขาวๆตรงนู้นก็เหมือนใช่ครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ไปดูฝั่งนี้ก่อนครับนี่ผมเห็นตรงนี้แต่ไกลๆเลยครับผม นี่ ครับ นี่ผมเห็นกระจุกนี้ครับไกลๆเลย นะครับแบบ ไม่ตัดครับผม แต่อาจจะกอเอาครับ ว่ามันนาน ผมต้องหลายนาทีครับเดินมาเมื่อกี้นี้ เจอเหมือนกันครับเจอเหมือนกันครับ อันนี้น่าจะเหมือนเดิมครับไม่ต้องจิ้มครับ น่าจะถอนขึ้นครับผม ดอกสวยๆยังไม่ค่อยเอ็นเท่าไหร่ครับผม ไม่ค่อยเละเท่าไหร่ โอ้นี่อยู่ใต้ดิน ใต้ดินก็ถอน ถอนเอาเนาะ ไม่ว่ากัน นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ใต้ดินบาน ฝนลงเม็ดครับผม โอ้นี่ก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่ครับผม ดิน โอ้ ไม่เป็นไร นี่ครับ ดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เอาเรื่อง นี่นะ นี่ครับโอ้โหมันขึ้น เอ็นแตกๆ โคกนี้โคกใหญ่นี่นา นี่ครับโอ้ เห็นไหม โอ้นู่นครับนู่นนู่นนู่นใต้ใบไม้ ใช่หรือเปล่าอันนี้ เห็ดโคนหรือเปล่า เห็ดโคนครับผม นี่ อันนี้ไม่ใช่ รอย เห็นอะไรมันดูม้วยไปนี่ ไปครับดูกระจุกนู้น นี่ อันนี้ดอกมันม้วยๆแล้วครับ นี่ นี่ครับโอ้ โคกนี้ได้เยอะอยู่ครับ โคกนี้ได้หลายกระจุกนะครับนี่ เยอะ นะครับ ดอก ไป งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูโคกนู้นก่อน เห็นขาวๆมันใช่หรือเปล่าแต่มันเหมือนเห็ดนี่แหละ นี่ไม่ใช่ครับนี่เห็ดอะไรไม่รู้ นี่ครับนี่เห็นขาวๆแบบนี้ เรียกว่าเห็ดโคนแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับผม ไป เก็บเห็ดครับผม นี่ ไปครับเดินกันยาวๆต่อครับ ไปเลย ดอกหนึ่งใช่หรือเปล่า อุ้ยสองดอกครับผม สามดอกเลย นี่ ครับ ดอกอันเยาะหนึ่ง นี่ครับ ดอก นี่น่าจะต้องเอามีดทิ่มครับผม นี่ครับดอกสวยครับอันนี้ ดอกแข็งเป๊กเลย นี่ ดอกแข็ง โอ้สามดอก เก็บเล็กผสมน้อยครับไป นี่ครับสรุปผลงานโอ้ ได้เกือบครึ่งโลเหมือนกัน นี่ครับ นี่ พอได้กินครับนี่เดี๋ยววันนี้เอาไปยำดีกว่า นี่ครับ เมนูเด็ดครับนี่เห็ด โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ